ถ้าผมพูดผิดคุณไหมแก้นะ
ค่ะ
คืองบหกแปดเนี่ยคงจะไม่มีการไปขัดขวางให้ชะลอการใช้เงินงบหกแปดเพราะเดี๋ยวมันจะกระทบส่วนใหญ่ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้เนี่ยที่เห็นน่าจะผิดแน่ๆเพราะการจะใช้งบปีหกเจ็ด ซึ่งสำนักงบประมาณเคยเตือนแล้วเป็นข้อสังเกตว่า
ใช่ค่ะ
จะต้องใช้ภายในสามสิบกันยาคือปีภายในสามสิบกันยาปีนี้มันถึงจะอยู่ในปีงบประมาณถูกไหมฮะ
ถูกค่ะ
ซึ่งรัฐบาลเนี่ยกำลังจะเสนอพรบกลางปีเข้ามาถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ่าตรงนี้แหละถ้าอันนี้ต่อมาเนี่ยกระทรวงการคลังยืนยันว่าใช้ได้เพราะเป็นการตั้งงบประมาณผูกพันเอาไว้แล้วไปจ่ายกันจริงๆเนี่ยไตรมาสสี่เหมือนเดิมแต่มันเลยเลยปีงบประมาณไปแล้ว คุณศิริกัญญากำลังบอกว่ามันทำไม่ได้ตามกฎหมายนะอันนี้เนี่ยมีความสุ่มเสี่ยง ถ้ายังเดินหน้าตรงนี้มันมีความสุ่มเสี่ยงว่าจะผิดกฎหมายเพราะมันเป็นการใช้เงินเลยเวลาปีงบประมาณไปแล้วจะมาอ้างว่าตอนลงทะเบียนไตรมาสสามนับเป็นการทำสัญญาไว้เนี่ยอาจจะนับไม่ได้อันนี้เป็นช่องทางที่จะดำเนินการได้ผมเข้าใจถูกใช่ไหมฮะ
ถูกค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้น ปีหกแปดงบดิจิทัลวอลเล็ตไม่ได้ไปยุ่งหรอกในมุมหนึ่งเพราะเดี๋ยวมันจะกระทบ แต่ปีหกเจ็ดเนี่ยมีปัญหาถ้ายังดึงดันมีความเสี่ยงว่าจะไม่สามารถจะเอาเงินก้อนนี้มาใช้ในดิจิทัลวอลเล็ตได้ถูกไหมครับ
ถูกค่ะ
แต่คัดค้านดิจิทัลวอลเล็ตสุดตัวเลยใช่ไหมถ้างั้นถามต่อ
อย่างที่บอกค่ะ มันเป็นนโยบายที่ที่ทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยได้สัญญากับประชาชนเอาไว้นะคะ
อืม อืม
เอ่อซึ่งตอนสัญญาก็อาจจะไม่ได้สัญญาแบบแบบนี้ตรงๆเนาะก็คือเอ่อแหล่งที่มาของเงินก็จะไม่ได้ใช้แบบนี้อยู่ดีนะคะแต่ว่ายังไงเราก็เอ่อก็คงจะต้องให้รัฐบาลเนี่ยที่ได้ฉันทามติมาแล้วก็เอ่อจะต้องทำตามที่ได้สัญญาเอาไว้เพียงแต่ว่าเราก็คอยดูว่าจะไม่ต้องมีกระบวนการไหนที่มันไปขัดหรือว่าไม่ชอบด้วยกฎหมาย
อืม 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 อืม
นะคะเอ่อซึ่งนโยบายเขาอยากที่จะทำก็คงต้องให้เขาทำไปนะคะส่วนเราเนี่ยจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอ่อแสดงความเห็นของเราได้อยู่แล้ว
อืม อืม อืม
นะคะ
อืม
เอ่อทั้งทั้งในสภาแล้วก็ทั้งนอกสภาด้วยนะคะ
อืม ครับ
เอ่อแล้วก็จะใช้กระบวนการในสภาให้ถึงที่สุดก่อนนะคะถึงจะพิจารณาแล้วก็เดี๋ยวคงจะต้องไปคุยกับทางพรรคว่าเราจะเดินเดินหน้าต่อกันในวิธีการใดค่ะ
ครับ อืม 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 ครับคุณศิริกัญญายังยืนยันใช่ไหมว่าดูภาพรวมแล้วเนี่ย เป็นอย่างที่เป็นสโลแกน เจ๊งไม่ว่าเสียเสียหน้าไม่ได้มันมันเสี่ยงเกินไปยังยืนยันตรงนี้ใช่ไหม
อ๋อค่ะก็ยังยืนยันค่ะเพราะว่ามัน เอ่อมันมันเป็นไปด้วยเหตุผลเดียวจริงๆว่าจำเป็นที่จะต้องทำโครงการนี้ให้ให้สำเร็จไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะต้องเสียเอ่ออะไรไปมากกว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของความนิยมความเชื่อใจนะคะแล้วก็ชื่อเสียงที่ทำมาในอดีตของทางรัฐบาลจากพรรคเพื่อไทยค่ะ
ครับ
เอ่อมันเลยมันเลยกลายเป็นว่าจะต้องยอมแลกทุกอย่างนะคะทำให้เกิดความเสี่ยงในในในทุกๆด้านอย่างที่เห็นนะคะเอ่อคนธรรมดาทั่วไปเนี่ยมาดูงบประมาณก็น่าจะก็น่าจะสังเกตได้ว่าเอ้ยทำไมต้องทำกันถึงขั้นนี้นะคะเอ่อแต่ว่าก็เพื่อเพื่อเพียงแค่จุดประสงค์เดียวเนี่ยแหละค่ะรวมไปถึงแม้กระทั่งก็ต้องเอ่อทำอะไรที่อาจจะไม่ชอบด้วยกฎหมายด้วยซ้ำไปเนี่ยค่ะก็ก็เลยเอ่อไม่เข้าใจไม่เข้าใจเหมือนกันค่ะว่าทำไมถึงถึงยอมทุกอย่างยอมแลกทุกอย่างขนาดนี้เพียงเพื่อจะต้องรักษาหน้าตัวเองเนี่ยค่ะ
อืมอืมผมลองหยิบเอาที่เขาตอบมาให้คุณจริยาเพราะวันนั้นพอรัฐบาลตอบคุณจริยาก็ไม่มีโอกาสที่จะโต้ถูกไหมเพราะระบบของสภาเป็นอย่างนี้
เรื่องเวลาค่ะใช่ค่ะ
ทีนี้ผมยกเป็นตัวอย่างอย่างคุณเผ่าภูมิบอกฝ่ายค้านพยายามจะทำให้เข้าใจผิดว่าหนี้สาธารณะที่บอกว่ามันจะถึงเส้นเนี่ยมันเป็นภาระรัฐบาลทั้งหมดจริงๆไม่ใช่มันมีอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไม่ได้เป็นภาระของรัฐบาลอ่ะคุณจริยาจะว่าไง
ค่ะ ก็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 ไม่ก็ไม่ผิดค่ะแต่ว่าถามว่าแล้วเท่าไหร่มันถึงจะเอ่อไม่ไม่อันตรายใช่ไหมคะถ้าถ้านับเฉพาะที่เป็นรัฐบาลรับภาระนะคะก็ต้องบอกว่านิยามหนี้สาธารณะสากลแน่นอนว่าเล่าก่อนว่าตรงที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่คุณเผ่าภูมิพูดถึงเนี่ยเขาพูดแต่เฉพาะ เอฟ ไอ ดี เอฟ ซึ่ง เอฟ ไอ ดี เอฟ เนี่ยก็คิดเป็นเพียงแค่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองซึ่งจนถึงบัดนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้มีการ ย้ายเอา ตัวก้อนหนี้ของ เอฟ ไอ ดี เอฟ ออกนะคะอย่างที่เคยมีข่าวก่อนหน้านี้มันก็ยังอยู่
เอฟ ไอ ดี เอฟ นี่คือกองทุนฟื้นฟูเพื่อพัฒนาระบบสถาบันการเงินมันเป็นหนี้ของแบงก์ชาติเอามาแปะเอาไว้
ค่ะมันมันเป็นหนี้ค่ะมันเป็นหนี้เอ่อหนี้ที่ถ้าสุดท้ายแล้ว คือตอนนี้แบงก์ชาติเนี่ยใช้วิธีการเก็บ เก็บเปอร์เซ็นต์ออกจากเงินฝากของเรานะคะไม่ออกจากธนาคารจากเงินฝากเราเนี่ยแหละค่ะประมาณสี่สิบกว่าสตางค์ต่อหนึ่งร้อยบาทที่เราฝากไปนะคะถ้าสุดท้ายแล้วมันมีปัญหาหรือว่าเก็บไม่ได้หรือว่ามีการงดงดการเก็บเหมือนในช่วงโควิดที่ผ่านมา
จาก
เอฟ ไอ ดี เอฟ ก็อาจจะขาดสภาพคล่องแล้วก็นำไปสู่การที่สุดท้ายก็ต้องมาควักเงินงบประมาณอยู่ดีอันนี้มันเป็นภาระ ที่ไม่ได้เป็นภาระทางตรงของของรัฐบาลนะคะ จะจะย้ายออกไงก็ตามเนี่ยก็ต้องก็ต้องคำนึงถึงจุดนี้ว่าสุดท้ายมันก็เป็นภาระทางการคลังของรัฐบาลอยู่ดีถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นที่จะต้องใช้คืนนะคะ มันจะมีอะไรอีกสิบกว่าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ที่ที่เขาพูดถึงอาจจะเป็นหนี้รัฐวิสาหกิจ อื่นๆที่ที่มารวมอยู่ที่เป็นรัฐค้ำประกันที่ทั้งรัฐค้ำประกันแล้วก็ไม่ได้ค้ำประกันอย่างเช่นหนี้ปตทก็จะมารวมอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะแต่ว่าก็คือในท้ายที่สุดเนี่ยมันมันก็พูดยากว่าสรุปแล้วเนี่ยที่ตัดออกไป สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยมันยังอยู่ในระดับที่มันไม่เป็นอันตรายจริงหรือไม่นะคะสิ่งที่คุณเผ่าภูมิควรจะต้องพูด เรื่องนี้ว่าหนี้สาธารณะจะจัดการกับมันยังไงเนี่ยก็คือแผนการที่จะลดหนี้สาธารณะในระยะยาวเราจะมีการคืนเงินต้นให้เพิ่มขึ้นได้อย่างไรนะคะหรือว่าเราจะมีแผนที่จะมีการจัดเก็บรายได้เพิ่มขึ้นตรงไหนไหมเพื่อมาชดเชยในส่วนที่เขานำไปใช้ในการทำดิจิทัลวอลเล็ตโดยการที่จะต้องกู้นะคะแต่ว่าการไปบอกว่าหนี้สาธารณะตรงไหนที่มันไม่อันตรายเนี่ยมันก็ไม่ไม่ได้ช่วยอะไรเพราะว่าสุดท้ายเกณฑ์ที่คุณเผ่าภูมิจะมาใช้เนี่ยก็ไม่ใช่เกณฑ์ที่สากลเขายอมรับอยู่ดีนะคะเพราะว่าอยู่ท้ายสุดท้ายมันก็เกิดเป็นภาระทางการคลังให้กับรัฐบาลได้อยู่ดี
ครับครับครับอันนี้ยกเป็นตัวอย่างเวลามีเวลาเนี่ยมาถกกันผมยกเป็นตัวอย่างนะลองแลกเปลี่ยนกันดูนะ คุณเผ่าภูมิพูดถึงประเด็นว่าฝ่ายค้านเนี่ยมอง จี ดี พี ประเทศเหมือนอยู่กับที่ หนี้สาธารณะมันอยู่ที่เปอร์เซ็นต์นี้ อ่าหมายถึงรัฐบาลบอกนะจริงๆเนี่ยพอเศรษฐกิจโต จี ดี พี โต ไอสัดส่วนมันก็จะลดลงเองอัตโนมัติอ่าคุณศิริกัญญาว่ายังไง
ก็ก็จริงค่ะแต่ว่าในแผนการคลังระยะปานกลางที่รัฐบาลวางแผนไปข้างหน้าเนี่ยเรายังไม่เห็นเลยว่าเศรษฐกิจมันจะโตปีไหนมันก็ยังโตแค่ปีละประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ ไปเรื่อยๆจนถึงปีเจ็ดหนึ่ง นะคะถ้าถ้ามันจะโตถ้า จี ดี พี มันจะโตเร็วจริงเนี่ย ก็ขอให้ประมาณการมาเลยแล้วก็บอกมาเลยว่ามันจะโตเป็นเท่าไหร่นะคะแล้วมันจะทำให้หนี้สาธารณะลดลงยังไงบ้างให้มันเป็นไปตามแผนที่วางไว้ในระยะกลาง แล้วก็เปิดเผยต่อสาธารณะประชาชนก็จะได้ รับรู้แล้วก็ติดตามว่ามันจะเป็นไปตามนั้นจริงหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้ก็คือพูดปากเปล่าพูดลอยๆว่าเดี๋ยว จี ดี พี จะโตเดี๋ยว จี ดี พี จะโตแต่ว่าไม่รู้จะโตเมื่อไหร่จะโตกี่โมงนะคะก็ก็เปิดเผยแต่ว่าในแผนการคลังที่ที่ที่รัฐบาลประกาศเนี่ยมันก็เห็นชัดๆว่า จี ดี พี มันก็ยังไม่ได้โตไปไหนเลยไปเกินไปเกิน สามเปอร์เซ็นต์ ได้เลยไม่มีปีไหนเลยที่โตเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะอันนี้เนี่ยก็เป้าหมายที่เคยได้ตั้งเอาไว้ว่าสี่ปีโตเฉลี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแทบมันจะแทบจะเป็นไปไม่ได้แล้วหลังจากจากสองปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
อ๋ออ่ะเพราะฉะนั้นกำลังบอกว่าถ้าเป็นอย่างที่บอกก็พลอตมาให้เห็นซิว่าเป้าหมายมาอยู่ที่เท่าไหร่จะได้เห็นชัดเจนว่าความเสี่ยงไม่มี จี ดี พี โตเท่านี้อ่านี่จะลดลงนี่สถานะสัดส่วนมันจะลดลงยังไงเขียนมาให้ชัดถูกไหม
ถูกค่ะทุกวันนี้ก็คือพูดปากเปล่าไปเรื่อยๆว่า จี ดี พี จะโตแล้วเดี๋ยวหนี้สาธารณะจะลดเองแต่ว่าเราไม่เคยเห็นเป็นตัวเลขเลยว่าจะลดเท่าไหร่ค่ะ
อีกสักประเด็นหนึ่ง ทางก้าวไกลคุณศิริกัญญาและฝ่ายค้านบอกว่า ทุ่มทุกอย่างมาทำดิจิทัลวอลเล็ต ไอโครงการโน้นโครงการนี้ที่มีประโยชน์ก็ถูกตัดทิ้งไม่ได้ทำ ทางรัฐบาลเขาบอก มันจะไปตัดทิ้งได้ยังไงก็ในเมื่อดิจิทัลวอลเล็ตเป็นเงินใหม่ทั้งนั้นเลยก็คือกู้เพิ่มหรือไปเอามาตรายี่สิบแปดธกส มันไม่ได้ไปตัดโครงการไหนนี่ฝ่ายค้านเอามาจากไหนอ่าคุณศิริกัญญา
ค่ะเอ่อก็เอ่อโดยโดยเอ่อเขาเรียกว่าอะไรคะโดยโดยภาพรวมเนี่ยเราจะเห็นว่าเขากู้เพิ่มแทบจะเท่ากับเอ่อที่เขาที่เขาจะต้องใช้ในการทำ
อืม
Digital Wallet นะคะแต่ว่าในเนื้อในเนี่ยเอ่อด้วยด้วยกรอบวินัยอะไรต่างๆที่เรามีเนี่ย
ใช่ อืม
มันกลายเป็นว่าเอ่อเขาจำเป็นที่จะต้องไปตัดเอ่อรายจ่ายประจำบางอย่างเพื่อที่จะคงสัดส่วนรายจ่ายลงทุน นะคะ
อ๋ออืมอืม
เอ่อ นะคะเอ่อแล้วก็เราเราไม่รู้หรอกว่าเขาจะไปตัดรายจ่ายประจำตัวไหนไปบ้างเพื่อที่จะเอามาใช้ในการทำ
อืม
Digital Wallet เพราะว่าเอ่อในกระบวนการจัดทำเนี่ยเขาไม่ได้เปิดให้เราดูนะคะแต่ที่เราจับได้คาหนังคาเขาเนี่ย
อืม อืมอืม ครับ
งบประมาณอย่างเช่นชำระดอกเบี้ยอย่างเงี้ยค่ะ
คา คาหนังคาเขาเลยเหรอ
คาหนังคาเขาเลยเพราะว่าตัวหน่วยงานเนี่ยมามามาฟ้องนะคะมา
อืม เออ
เอาตัวเลขมาให้ดูว่าได้รับจัดสรรงบขาดไปยังไงบ้างนะคะ
อืม
ยกตัวอย่างเช่นงบชำระดอกเบี้ยถามว่ามันสำคัญไหม
อืม
มันสำคัญมากนะคะถ้าเจ้าหนี้ไม่ได้ดอกเบี้ยเนี่ยก็ประเทศก็สุ่มเสี่ยงที่จะจะเอ่อกลายเป็นประเทศที่ที่เบี้ยวหนี้นะคะแล้วก็เสียความเชื่อมั่นไปนะคะ
อืมอืม อืม อืม อืมอืม
เอ่อ สำหรับชำระหนี้นี่ขาดไปเกือบ เก้าหมื่น ล้านนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างง่ายๆเลยที่ที่มันหายไปจริงๆสำหรับรายจ่ายประจำเพื่อไปคง
อืม อืม อ๋อ
สัดส่วนรายจ่ายลงทุนนะคะ
อืม
นอกจากนี้ก็ยังมีเบี้ยหวัดบำเหน็จบำนาญข้าราชการนะคะอย่างที่พูดไปแล้วว่า
อืม
เอ่อว่ารัฐบาลนี้ตัดงบบำนาญจริงๆเพราะว่าที่มันจะต้องใช้จริงเนี่ย
อืม อืม
มันจะเกือบเกือบเกือบสี่แสนล้านแล้วแต่ว่าปีนี้จัดสรรให้แค่
อืม
สามแสนห้าหมื่น ล้านบาทนะคะ
อืม
เอ่ออันนี้ก็ก็ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าสำคัญแล้วหรือยังที่มันไปถูกเบียดบังในที่สุดนะคะ
อืม อ๋อ
อันนี้ก็เอ่อ เอ่อไม่ไม่รู้จะพูดยังไงดีว่าโอเคมันอาจจะไม่ได้เบียดบัง
อืม อืม
สำหรับในปีนี้นะคะแต่ว่าภาระดอกเบี้ยที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยนะคะ
อืม อืม
มันก็จะทะลุไปที่ประมาณ สิบสองถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์ ถ้ารวมกับส่วนที่จะต้องใช้คืนเงินต้นด้วยเนี่ยสำหรับหนี้เนี่ยนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ
อืม อืม
สิบหกถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อืมอืม
ปีหน้าๆปีต่อๆไปเนี่ยก็ก็รับรองเจอได้เลยว่า
อืม
ตัวเงินที่จะต้องชำระหนี้ก็จะสูงขึ้นไป
อืม
สี่แสน ห้าแสน ล้านบาทต่อปี
อืม
ก็คืองบประมาณประจำปีเนี่ยก็ไม่ต้องเอาไปทำอย่างอื่นแล้วค่ะนอกจากเอาไปชำระหนี้ก็หมดไปเยอะมากแล้วค่ะอันนี้ก็เป็นส่วนที่จะไปเบียดบัง
อ๋ออ๋อ อืม
โอกาสของประชาชนในอนาคตที่ได้รับการพัฒนาจากงบประมาณแผ่นดินค่ะ
อ่าก็คืออะไรที่จะต้องควรจะทำ มันถูกไอ้โครงการนี้ผมสรุปที่คุณพูดนะ ถูกโครงการนี้มาหยุดยั้งแม้กระทั่งการชำระดอกเบี้ยเพื่อจะดำเนินการตามขั้นตอนไม่ได้จ่ายตามที่ควรจะเป็นถึงเวลาสะสมไปเป็นปัญหาในอนาคตไอ้ที่ควรจะต้องทำก็เลยทำไม่ได้เพราะมาติดอยู่ตรงนี้ประมาณนั้นอย่างนั้นใช่ไหม
ค่ะ ถูกค่ะ
อ่ะเพราะฉะนั้นนี่เป็นเหตุเป็นผลอีกมุมหนึ่งไว้มีโอกาสมานั่งคุยกันแต่ต้องไปทำงานในกรรมาธิการก่อนอ่ะตกลงคุณศิริกัญญาตอนนี้มั่นใจแล้วใช่ไหมว่าจะไม่ต้องบวชแน่
ใช่ค่ะ ก็เอ่อย้ำอีกทีว่าไม่ได้จะบวชเพราะว่าได้ทำ ดิจิทัลวอลเล็ตนะคะจะที่ที่เคยสัญญาไว้จริงๆเนี่ย
อ่า
อันนี้ก็เป็นเรื่องตลกเหมือนกันนะคะที่จะต้องมาบวชชีแต่ว่าเพื่อที่จะทำให้เห็นว่ามันเป็นเรื่องที่มันเป็นไปไม่ได้นะคะก็คือการที่จะทำให้
ฮะ อ่า อ่า อืม
จี ดี พี เนี่ยมันโตได้ ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ด้วยโครงการ ดิจิทัลวอลเล็ต หรือว่าด้วยโครงการอะไรก็ตามเนี่ยมันไม่น่าจะถึงแน่นอนค่ะ
อืม อ่ะคือดิจิทัลวอลเล็ตถ้าเขาได้ทำไปไม่เกี่ยวไม่ได้เคยสัญญาไว้ใช่ไหม
ไม่ได้เคยสัญญาค่ะเป็นการค้าฝั่งเดียวของทางอดีตประธานวิปฝ่ายรัฐบาลค่ะ
อ่าคุณอดิศรอ่าดิจิทัลวอลเล็ตไม่เกี่ยวแต่ว่าถ้า
ใช่ค่ะ
จี ดี พี ถึงห้าเมื่อไหร่เนี่ยคุณศิริกัญญาจะโกนหัวบวชเลยนะ
ใช่ค่ะ
อ่ามีกำหนดเวลาไหมปีปีนี้ไม่ได้อยู่แล้ว ปีหน้าปีต่อไปถึงไหนเอาถึงเจ็ดสิบเลยไหม
โอ้ถึงเจ็ดศูนย์เลยนี่ถ้าเกิดมีแบบว่าเศรษฐกิจโลกดีขึ้นทันตา หมดสงครามสองสงครามอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นนี่ดิฉันก็อาจจะต้องบวชจริงๆเพื่อล้างซวยให้ประเทศไหมคะแล้วก็ว่าถ้าเป็นเรื่องที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวรัฐบาลเนี่ย
เออเอาเอาต้องมีกรอบเวลาสิใช่ไหมปีนี้เนี่ยตัดทิ้งไอ้ปีหน้าก็ไม่กล้าคิดหรอกแต่ว่าหกแปดหกเก้าเจ็ดศูนย์ไหมหรือยังไง
ค่ะ นี่ค่ะก็คือตามที่รัฐบาลสัญญาเลยค่ะเฉลี่ยสี่ปี ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะก็คือถึงอายุขัยของรัฐบาลได้เลยค่ะสองห้าเจ็ดศูนย์ค่ะ
อ๋ออ๋อเฉลี่ยสี่ปีอายุขัยเลยอันนี้เอาชัดๆผมจะเป็นคนบันทึกเอาไว้นะ
ค่ะ
สรุปว่า จะอะไรก็แล้วแต่ถ้าเฉลี่ยสี่ปีตั้งแต่เข้ามาปีที่แล้วจนถึงปีเจ็ดสิบเอามาหารออกมาแล้วได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ โกนหัวบวชทันทีถูกไหม
มันจะมีบวชหลายบวชนะคะบวชชีพราหมณ์อาจจะไม่ต้องโกนหัว
ยังเสียดายอยู่เหรอไม่กล้าเดิมพันเหรอ
ก็เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองไปดูก่อนนะคะเพราะว่าเอ่อมันก็มีคนลองทำลองใช้ เอ ไอ นะคะแล้วก็ทำดิฉันหัวโล้นแล้วก็ยังก็ยังคงสวยอยู่ถ้าโกนหัวแล้วยังสวยเดี๋ยวจะจะจะบวชชีแบบว่าโกนหัวได้ค่ะ
อืม อืม อ่ะอ่ะเดี๋ยวไว้ติดตามดูกันต่อไปขอบคุณมากครับคุณศิริกัญญาครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณนะฮะอ่ะ จัดให้ท่านผู้ชมที่ถามเข้ามาก็ต่อไปแต่อันนี้เป็นสาระนะ
ค่ะ
คือมีโอกาสต้องเอามาทีละประเด็น
อืม
แล้วเราก็ได้ความรู้ด้วย
ค่ะ
นี่ก็ไม่ได้ศึกษาจากข่าวแล้วเนี่ย คุณศิริกัญญาก็ละเอียดเหลือเกิน แล้วก็รู้แล้ว ตกลงพี่เคยตั้งข้อสังเกตไหม
ค่ะ
ที่รายการส่งหนังสือเข้ามา
ค่ะ
มันต้องมีความหมายสักอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ใช่ไหม เพราะฉะนั้น ไอ้นี่แหละมันจะเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับกรณีไม่ใช่หกแปดละ เป็นงบหกเจ็ด
ค่ะ
ไอ้ที่เคยเป็นประเด็นก่อนหน้านี้ว่าจะต้องใช้ในปีงบประมาณ
ที่สำนักงบประมาณเขียนทิ้งท้ายไว้
นั่นแหละ
ค่ะ
อ่ะก็ถือเป็นการแลกเปลี่ยนกัน